คือเทศไหมเออ
ไม่มี
ไม่มี
เตี้ยแบบว่าเฮ้ยเรามีไอ้แบงค์ไล่
คือต้องผัดนี้เพื่อให้เพิ่มความหอมใช่ไหมความคลุกเคล้าของอ่า
ผสมเป็นโมเลกุล
ตอนแล้ว ยังไม่ได้ปรุงฮะเราจะชิมน้ำก่อน ร้อนร้อน ดีครับผมนี่ก็เจออีกเช่นเคยนะ ช่อง เบียร์คนเมืองนก ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง ท่าตะเกียบแล้วนี่เรามากับ เซียนด้วยนะนี่ นี่เขาไปรีวิวผักออร์แกนิกกันอยู่เนี่ยเอารถมาส่งเยอะฮะ คันที่สามนะครับผม อากาศเย็นสบายครับผมท่าตะเกียบวันนี้
ว่ามันจะมีบ้างน้อยๆแต่
เดี๋ยวนี้มีมีเมนูเด็ดฮะนี่ เมนูเด็ด ลาบเป็ดฮะนี่เดี๋ยวเราชิมลาบเป็ด เบน เบน
ไงล่ะ
นี่นี่พ่อครัวมาเองเลยนี่ครับวันนี้หากินแซ่บนะ กินหมาน หากุ้งหาปูหาปลานี่ต้องยกให้เขาเลยวันนี้ นี่ครับเจ้าของร้าน
เฮ้ยไอ้ จูดี้
ไอ้ซีรีส์คิดมา ถอนไหมหนาวไหมถอนไหม
เอาที่โอ้โห
เอาเบียร์ด้วยอะไร
มีอะไร
อ้าว
อ่ะเย็นๆนะพี่
ส่งไปให้แล้ว
เอาเบียร์แล้ว
เย็นเอ๊ะ
กินอะไร
เบียร์ก็พร้อมแล้ว
เอาเบียร์เลย
ฮะ
เบียร์ง่ายๆเลย
เบียร์
เปลืองเขาดิ
แบงค์จะกินเหล้าเลย
อ่าเอาไปลงเลยเลย
เอ้าไม่เอา เป็ดเน่าแล้วมั้ง
อยู่หลังรถ
เป็ดเน่าแล้วมั้ง เจอกันฮะลาบเป็ดวันนี้ วันนี้มาเตรียมเครื่องต้มเป็ดครับผม อยู่ข้างหน้าเขากำลังแล่เนื้อแล่เนื้อลาบเดี๋ยวผมจะมาทำเครื่องต้ม เมื่อกี้ลองสับไปแล้วโอ้โหเลือดมันเลย <laughs> เลยย้ายมาทำนี้ดีกว่า แต่ถือข่าวว่าที่ไหนต้องโดนเลือดทุกดีเลย
ต้มน้ำเรากระทะต้ม
สวยขยี้ใจ
จะขายได้ยัง
กระล้าง
มาถามเปียกไหมฮะมาถามเปียกเลยใช่ไหม
ถามเปียกด้วยโลงนึง
เหรอ
ผมเปียกโลงเลย
จะกินแต่มะขามเปียกแล้วลูก พอมีพรุ่งนี้ โล
อาจารย์
ไม่เป็นไรซื้อไว้สามโลลูก
โอ้
เอาไหม
อันนี้ก็พอแล้ว ห้าบาทนี่เนี่ย
มีสามโลเอาพอลูก
เดี๋ยวเราไปเจอกัน ต้มน้ำก่อนแป๊บนึง
กัดเย็น
อากาศเย็นฮะ
ไปต่อพ่วง <laughs> จ่าชุดเอาเอาเสื้อกันเนี่ย
ไม่ครับไม่
เดี๋ยวปุ๋ยไปแล้วใต้บินด้วย ทำงานทำงานทุกเม็ด
ซื้อปุ๋ยบ่อยเหรอ
เยอะแยะเดี๋ยวเลย
ไม่ไม่ได้ว่าแบบว่านั่นนะอะไรนะ ไม่ได้ตัวถูกๆนะ
อ่าฮะวันนี้ ลาบเป็ด ขั้นตอนการสับ เดี๋ยวนี้เราจะไป ย่างเกลือนะเดี๋ยวเอาเกลือโรยหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะย่างไฟอ่อนครับ อันนี้ของดีของเด็ดทีเด็ดทีเด็ด ปากเป็ด นี่ฮะ วันนี้วันนี้ลากกุญแจมาจากตะหลิวกันครับ ต้มเป็ดอันนี้ต้ม น้ำมันเดือด
โอ้ย
กี่โมงกี่ยามเลยเนี่ย
สิบโมงกว่า
ดูสิบเอ็ดโมงอะ
เฮ้ยเราก็ขี่รถมามันก็ไม่นานนะ
มากี่โมงมากี่โมง
แล้วขี่มาชั่วโมงเดียวเอง
มีแต่น้ำเหรอ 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 ไม่กินแล้ว
น้ำบังหน้า
เดี๋ยวไปเล่นไพ่เลย
ลาบเป็ดที่ท่าตะเกียบครับผมวันนี้ โอ้โหแดดออกไป
อืมละกินแค่เป็ดเลย
โอ้โหนั่นเด็ดๆเลยนะนะกินกันลาบผักออร์แกนิกกันนะ
โตไม่สุดเลย ทำร้ายครับ
กินได้กินได้อยู่เลย
นี่มันพลาสติกเยอะ
แรงจัดเลยไฟ
เนี่ยมันเหม็นนี่แหละรามินบอกว่าเหม็นอะไรอ่ะนี่แหละ
อืมมันยอดลงเตาไง
ใส่เกลือเทศยัง
คือเทพไหมเออ
ไม่มี
ปาดใส่
ไม่มี นี่หาแต่รอบรอบบ้านในกระหาตะไคร้เนี่ย แล้วจะเครื่องเครื่องต้มมีไอ้เครื่องผักมีป่ะ
น้ำหมดอ่ะ
หัวก็ไม่เอาพี่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวกินต้มเนี่ย
ขนมกินก่อนไหมขนม
ไม่เอา
ไปกินเลยอ่ะ เดี๋ยวลองท้อง
ไม่ต้องหรอกพี่ไม่เป็นไร
ไม่กินอะไรใช่ป่ะ เดี๋ยวนะ
เหมือนมันชดไง
อามินอ่ะ
ยังไม่ได้ปรุงฮะเราจะชิมน้ำก่อน
จะมินไม่ได้ เช้า นั่งรออยู่หน้าร้าน
ร้อนร้อน
กระดกจับเบียร์เขาหน่อยดิ กระดกไม่ได้เลยนะ
เออ
สุดๆเดี๋ยวตุ๋นอีกสักสามน้ำครับ
ยกให้หมดเลยเดี๋ยวเอาใหม่
มันเปรี้ยวกันอ่ะ
ผมดีนะให้เปื่อยหน่อย อันนี้จนเย็นๆนะระหว่างรอรอลาบครับผม อ่าทิ้งไว้น้ำมันหมดหน่อยเติมน้ำที อันนี้ก็ยังสับอยู่
เออไม่ใช่
ถังขยะอยู่เนี่ยอาจารย์ ทิ้งถังขยะละ
แล้วอยากตรงไหนนี่พี่
เดี๋ยวทิ้งใส่ถังดำ
เจียวหนังนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันจาก หนังเป็ดเนี่ยไปลาบไงมันจะมันจะฉ่ำเยิ้ม
เอ๊ะไม่ได้มาเอ๊ะตื่นสาย อยู่ดีที่แม่เปิดอยู่ ที่แม่ให้เจมเปิดอยู่เอ๊ะไม่มาไง
เดี๋ยวน้ำมันจากเป็ด
เดี๋ยวให้เจมขับให้เจมขับรถมา เห็นเจมก็อยู่เนี่ย อะไร มีกล้องถ่ายยูทูบเบอร์ให้เลยดี
แต่งตัวอะไรครับ เตี้ยบอกว่าเฮ้ยน้ามินไอ้แบงค์ไล่กุ้งหนีเมื่อวาน
หลอก กุ้งหนีเดี๋ยวมันด่า
เห็นแล้ว ถึงถึงให้โทรมา
อะไร ตรงนี้ก็มี เด็ดแน่นอนวันนี้ลาบเป็ดเรานี่นะ หนังเราเจียวสุกแล้ว หนังเป็ด อือหือมัน นี่เนื้อลาบเดี๋ยวเราจะลาบนะครับผม
ไหนอะไรดูดิ
อร่อยอร่อยอร่อยมัน
อือหือ
อยู่ดี
ไออาร์ซีเลยอะ
โอ้โหเออไป นี่คือผัดเครื่องก่อนครับผมผัดเครื่อง เพื่อให้มีความหอม ในการคลุกเคล้านะครับผม คือเป็นสูตรทางด้านศรีสะเกษเลยนะเนี่ยเขามาทำเอง
มาไกลมาไกล
หมักไก่นะครับผมเพื่อน
มาไกลดิเกือบร้อยมั้งเนี่ยมา
เดี๋ยวเป็ดลงละเป็ดลงละ ลาบเป็ดสวัสดีเพื่อนๆนะครับผมใน YouTube นะครับผม
ห่างหายไปนานนะไม่ได้ลงคลิปนานแล้วเราเนี่ย
นานเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวจะพยายามมีอะไรก็จะถ่ายเพื่อนๆได้ดูนะครับผมวันนี้ใส่นะครับผม ลาบเป็ดนัวๆ คือเราผัดนี้เพื่อให้เพิ่มความหอมใช่ไหมความคลุกเคล้าของเอ่อ
อะตอมไม่โมเลกุล
อะตอมและโมเลกุล ให้เครื่องเทศมันซึมลึกเข้าไปในเนื้อของเป็ดนะครับเพื่อนๆ นี่ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวหัวนี่เราจะย่างต่างหากครับผม ป๊าดคือหอมใช่ไหม โอ้หอมตะไคร้เครื่องเคียงเน้นๆนะครับผม
หอมไหมครับหอมไหม
หอมมาก นี่ถ้าถ้ากล้องรับกลิ่นได้นะผมจะให้เพื่อนได้รับกลิ่นด้วยเลยเนี่ยมันหอมจริง แกเอ้ย แกเอ้ย น้ำเติมไหม
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย ล้างได้ปะนะ
ได้ กินนะ
มันจะก็แก๊ปเลยนะ ดูเรื่อง สวัสดีวันอาทิตย์ครับผมวันอาทิตย์วันหยุดนี่อยู่ที่ท่าตะเกียบครับผมวันนี้ก็มารับเป็ดเอาไว้ก็ส่งด้วยครับ เฮ้ยหมาล้างจานนี่หว่าเฮ้ย ตุ๋นเป็ดอีกประมาณสักสองชั่วโมงครึ่งนะฮะเนื่องจากว่าเนื้อค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะเหนียว
ใส่แค่หน่อยเดียวพอแล้ว
แต่ทานค่อนข้างแรง เอาละเดี๋ยวตุ๋นอีกประมาณสัก สามสิบนาทีเดี๋ยวเราก็จะปรุงรสชาติเดี๋ยวมารอชิมกันครับผม เจอกัน
มอบเลยครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเราตุ๋นอยู่นะ
หอมก็พอ ว่าจะอบเสื้อหาป่ามา
หอมหอมหอม
เก่งเลยฝา ผมคงมากดดิ
มันจะทำเครื่องลาบแล้ว
เจ้ามักมันได้ไหม เดี๋ยวแค่ได้ไปสักพักนะ
ผักชา
ต้มก็โต้มเลยนะ
เฮ้ย
ก็ร้องอยู่นะ
อันนี้เมนูอะไรครับ
อันนี้ลาบลาบเป็ดลาบเป็ด โอ้ยเขาดีจังหน่อยแน่ผมเป็ดจังหน่อย
หรือไปใส่ลาบ
เอาละ
นะครับ
ติดใจร้าน
ปรุงผงนัวลงไปครับผม อืม ต้องปิดละ
ตัวของต่าง
บอกเขางัดมางัดหมดเลยวันเนี้ย เขางัดหมดเลยอ่ะ
ผงนัวครับผม ผงนัวสักสามช้อน น้ำปลาสัก
น้ำปลา
ขวดน้อยครับพี่
ไม่ได้ใช้นะมันกลัวแมว
สามร้อย
กลัวแมว
เอาให้หมดเลยมะนาว
วันนี้
ขอใส่ต้มสักสองสองแว่น
เอ้ย หยุดจับประแจวันฮะ มาจับขวดแป๊บ
อากาศวันอาทิตย์ครับผมนี่ก็มา ทำกินกันที่ท่าตะเกียบ ไม่ต้องอย่างไม่ต้องมีอย่างมากมายหรอก ของแซ่บเนาะ คุณ อายคุณ
นี่ได้เปล่า
ได้ครับได้เจ๋วเลย
รวยเหรอ
น้ำเปล่าพี่
ฮะ
เดินเที่ยวเนี่ย
น้ำเปล่าไม่เป็นไรน้ำเปล่า เอาเดี๋ยวเอาถังมา
เรามีนิ้วอะไรวะ
บรรยากาศรอบบ้านนะครับผม
โอ้ยลืมใส่มะนาวว่ะ มะนาวจะสามเม็ด
ปูมามาปูมาช่วย
นะ
จะน้ำโก้โก้
มันขมวางหม้อก่อนค่อยใส่มะนาว
แม่กูก็เหลืออยู่สามร้อยมึงจะให้กูโอนอีกร้อยหนึ่งเนาะ
มึงไปขึ้นมา โอ้โหข้างในมัน
พี่ร้านขายของสดใกล้ๆพี่ไม่มีมั้งเหรอ
ฮะ
ร้านขายของสดใกล้ๆไม่มีมั้งเหรอ
มีอะไรครับปิด
มีเปิดกล้องผมเลยนะ
ปิด
อะไรมาปิ้งกินมั้ง
เอาเลยนะ หาอะไรนะจ้างหาอะไร
อะไรมาปิ้งกิน
บรรยากาศรอบๆครับ
มีอะไรปิ้งไก่เนี่ยเหรอ เนี่ย ประเภทไหน อะไรปิ้ง
ตอบนะ
อะไรปิ้ง เนี่ยเหรอ ถ้าเป็นพวกอาหารป่าข้างนอกตรงนั้นที่เรา ออกไปตรงนี้ก็เจอแล้วอาหารป่า
อืม
ตรงสามแยกตรงเนี้ยไม่ต้องถึงตรงที่เราซื้อตรงนู้นหรอก
เลี้ยวซ้ายไปก็จะอยู่ซ้ายมือเราไม่เลยไม่ใช่เหรอ
เออ เนี่ยออกตรงแยกตรงนี้ก็เห็นเลยที่ขายมันขายอะไรน่ะ
แต่พริกแกงที่นี่เด็ดอย่าลืมนะ พริกแกงยังอยู่มีอยู่เนี่ย
อืม
ซื้อกลับไปหน่อย ยังยัง
อ่าครับ
ยังไม่ถ่าย
เจ๊ขายเหล้าหรือขายเหล้า
เดี๋ยวว่าเอามาชิม
ลาบเป็ดยาดองเหรอ
ชิม ลาบเลือดก่อนลาบเลือดเป็ดช่ำๆ
มันมีมุกก็เลยซื้อมาเผื่อ
ลาบเป็ดช่ำๆกินกับผักสลัดออร์แกนิกครับผมนี่มีขายทั้งผมหน้าร้านหน้าร้าน ชิมมึงครับผม อือ
มันดาโทรศัพท์ไปแล้ว
นะ
มันดาโทรศัพท์ไปแล้ว
นะ
พี่หยิบเอง
เอา โทษทีโทษทีที่บริการช้า
เจ็บครับผม นะฮะเสร็จแล้ว
แล้วปั้นอย่างเดียวเหรอจูน
นะ อ๋อนี่จะส่งให้เก็บ
เอ้ามินกินดิคนทำ
เออ
เออ
นั่งหันหน้าเข้างี้ไหม
กิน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 
นี่ครับคนทำเรา
อืม
เรียกว่าสองชั่วโมงอะ
สุดยอดเลย สุดยอดครับสุดยอดตั้งแต่
เราคอยลาบเป็ดนะครับผมก็คือว่าถือว่าคุ้มค่านะครับผมคุ้มค่าคุ้มค่า
ตั้งแต่ไปตกปลาด้วยแล้วแบบทำกับข้าวกินอ่ะสุดยอดแล้ว
ไปตกปลา
แต่ก่อนนี้ตกปลาแล้วจานมินทำกับข้าวให้กินนะ ต้มปลาใส่มดแดงอืม
อือหือ
อันนี้ไปเล่นแถวไหนเดี๋ยวนี้ตกปลาแถวไหนอ่ะ
ยังไม่ไปเลย
เหรอ
อืม
พี่ลองตรงนี้มันเลือด
อืม
ถูกแล้ว
มันถูกแล้ว
ใส่น้ำร้อนแล้ว
สุดแล้ว
เหรออ๋อ
ก็ตักจากนี่ไปไหนจะใส่เลือด
น้ำตกอะเหรอ
อืม อร่อยอร่อย กินข้าวเที่ยงกันครับผมกินข้าวเที่ยงครับผม ลาบเป็ดกับต้มเป็ดฮะ
ลังละพันแปด ที่สอง ไม่แพงกี่ป๋องอ่ะไม่น่าจะลังละ ส่งยี่สิบสองบาทอ่ะ
น้ำก่อน ยังร้อนอยู่เลย
ขายยี่สิบห้าเอง
ตอนเดี๋ยวร้อน
ยี่สิบสองบาทมา นี่มันแพงมากเนี่ย
อืม
ตอนนี้ครัวอันนี้ยังการทำหัว
มันจะเป็นตลาดแค่ว่า
เมื่อกี้ยังเพนตาเพนถ้าเป็นฟองฟองยี่สิบฟองขวดยี่สิบห้า อ้วน
อืม
ไม่ไม่ได้อะไรเลย สองสองสามบาท
เอาตังไว้มีแค่นั้นเอง เอาตังไว้มี ไม่ใส่เหรอ
เนี่ย
โอ้อร่อยดีป่ะ
หอมอยากเนี่ยจาน
ลองต้มหน่อยไม่เป็นไร
เจ็บมั้ยนี่
เดี๋ยวนั่งดูบุหรี่อะไรไม่ร้อนไม่ร้อนพี่เอาเลยเอาสบายไม่ต้องไม่ต้อง
มานี่มานี่ จานเนี่ย มันร้อนแดด
แซ่บไหม
แต่เอ้ย
นี่แล้วผักเราปลูกเองนะมีผักครับ
อันนี้โทรศัพท์ใครโทรศัพท์จานเหรอ โทรศัพท์จานเหรอ
แบงค์ ใช่ปะ
ว่า
โอ้ต้มมัน
อืมเท่มากเท่มาก อยากได้เดี๋ยวเดี๋ยวเท่มาก รถรถ
เขายืนดูอยู่จริงยัง
เท่มากเท่มาก ไม่เหลืออย่าทะลึ่งนะ จริง
อื้อหือ
เปลี่ยนไหมล่ะกินเหล้าไหมล่ะ
อืม
ได้หมดนะ ไปกินคนเดียวก็ได้คนอื่นไม่กิน หรือจะลองเสือดำอ่ะ
จางก่อไฟทำอะไรเก้า ฮะ
ไอ้แกง เนื้อน่องลายครับผม
ถ้าบอกนกกระจอกเทศ
น่องลายน่องลาย ผัดน่องลายอีกหนึ่งเมนู
เร็วๆ กินไหมถ้าไม่กินจะให้ดำกินแล้วนะ
นี่เราผัดกันกลางแดดเลยนะฮะ ตอนนี้ท่าตะเกียบหนาวมากฮะ
เนื้อน่องลาย
นกกระจอกเทศ
ขาว ขาว
ไปละบึ้บแล้ว
ขาว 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 นั่งลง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 
นี่บรรยากาศก็ประมาณบ่ายสองแล้วตอนนี้โอ้เราก็ทำมันกลางแดดเลยแต่มันหนาวมากฮะ หนาวมาก
เอาไง
โอ้โหเริ่มฉุนแล้ว หนาวจริงอะ
เอาเอาไข่ดำกินแล้วนะ
มาถึงขั้นตอนการ นี่ฮะแกง นกกระจอกเทศ
อันนี้เมนูรอบเที่ยงใช่ไหมครับ
รอบบ่ายรอบบ่าย อืม
เป็นไงครับ
เอาเรื่องอยู่ เผ็ดอ่ะ ต้องลูกโดดสักสองสามเม็ดนะ
ชีสเลยใช่ไหม
โอ้โหเนื้อนอก
เป็นไงครับเชฟ
ชาติได้อยู่
ลึก
อืม นุ่ม
ครัวรอบรอบบ้าน บรรยากาศได้